แล้วเนี่ย เรามาอยู่กับ หมายความก่อนนอนเนี่ยต้องเดินก่อน
ค่ะ
ประมาณ15นาทีทุกครั้งที่ตื่นมาก็ต้องไปเดิน15นาที แล้วเราก็จะมาอยู่กับปิติหัวใจเต้นลมออก แต่ตรงเนี้ย ถ้าเราอยู่ตรงที่มัน กับมรรคแปดจริงๆแล้วเนี่ย ทุกข์มันจะไม่มี กังวลมันจะไม่มี มันจะอยู่ปิติหัวใจเต้นลมออกไปเรื่อยเรื่องอะไรเราก็วางได้มันโผล่มา เพราะเราเข้าใจวิธีดับและราคะโทสะโมหะ สารพัดเรื่องสอนหมดแล้วเราหยิบมาใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
มีความกังวลอะไรขึ้นมาปั๊บเรื่องนั้นอนิจจังทุกขังสัญญาอารมณ์มันตอนนี้ที่สอนไปเนี่ยอาวุธเพียบหมดแล้วหลวงตาสอนว่าหยิบมาใช้เป็น นะแค่มันโผล่ขึ้นมาเราก็วาง มันก็จะว่าง ว่างเราก็จะอยู่ตรงความว่างปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกแค่นี้จะหลับได้4ชั่วโมง และแค่นี้รักษา SLE
อืม
SLE เนี่ยตอนนี้มีคนหนึ่ง มาขออยู่กับคุณเฮียงตอนเราจัดคอร์สเนี่ยมาเพื่อล้างชาม เพื่อบูชาพระพุทธเจ้า ล้างเช้าเย็นๆเลยพวกนั้นก็รับน้องใหม่ แต่เขารักคือเขาเป็น SLE มาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งพ่อแม่ที่มีฐานะเนี่ยขายสมบัติทั้งหมดรักษาเขาเนี่ย ก็ยังไม่หายจนกระทั่ง น็อกเข้าห้อง ICU ต้องไปปั๊มหัวใจครั้งที่หนึ่งและให้ยาเยียวยาขึ้นมา พอครั้งที่สองเนี่ยเขาฟังไอ้ที่เราสอนเนี่ยเขายังไม่ได้มาเข้าคอร์สอะไรนะแอบฟังที่เราสอนแค่นั้นนะแล้วเขาก็ทำตาม เขาฟื้นขึ้นมาได้หลังจากเขาฟื้นขึ้นมาครั้งที่สองเนี่ย ยาต่างๆที่หมอให้เขาปฏิเสธหมดทุกอย่างไหมเขาปรากฏว่าโรคภัยมันหายเลย นะตกลง มรรคแปดเนี่ยยังเป็น ยาอายุวัฒนะอีก แล้วเขาก็สดใสขึ้นหน้าตา ดูหน้าตาคือไปอยู่ที่คนอยู่ที่บ้านนั่นนะพอไป เทียบกับคนพื้นเมืองแล้วมันคนละ ไปคนละนั่นกันเลยเขาก็ แล้วเสร็จแล้วได้สามีเนี่ย เป็นคนเก็บเงินให้กับการไฟฟ้าภูมิภาค
อืม
ก็เลยมาช่วยคุณเฮียง พอดีเจ้าอะไรอะ ชื่ออะไรวะที่อยู่เก่า เจ้าชาตีมมันขอลาออกจะไปเมืองนอกคุณเฮียงได้คนใหม่พอดีเลย เทวดาจัดสรรนะอันนั้นคือที่มันเป็นแต่ เราก็ยังไม่รู้แอปพลิเคชันของมรรคแปดนี่ใช้อะไรได้มั่ง แต่ที่เห็นเนี่ยตอนนี้เขายังอยู่ที่ธรรมภักดี
อืม
นะ แล้วเขาก็รื่นเริงทำงานเป็นเพิ่งหายป่วยเนี่ยแต่ล้างชามทั้งวันก็ยังยิ้มแย้ม นะ ขอให้ได้อยู่ตรงนั้นนะเพราะเวลา ไม่ว่าอาจารย์กระเชนเทศพันแป๊บเทศเราเทศเขาก็จะออกมาทำข้างนอกตากแดดก็ตากแดดก็ได้ฟังธรรม
อืมสาธุ
เนี่ยขนาดนี้ นะคงจะไปได้ดีหน้าตาใส
อืม
นะตัวก็เล็กๆแบบพุกเนี่ย แต่ผิวขาวเลยเมื่อเทียบกับคนพื้นเมือง แต่นี้ ส่วนแอปพลิเคชันที่เราเอามาใช้เนี่ยเดินก่อนนอนจำไว้เลยนะ15 นาที แล้วก็อยู่กับมรรคปิติหัวใจเต้นลมใจออก มีความกังวลอะไรขึ้นมาก็ตามนี่คือผัสสะ ดับมาด้วยวิธีที่เราเรียนรู้มานี่แค่เอามาใช้แค่นี้มันก็จะว่าง นะ ที่เราเรียนรู้มาก็ดับมันทุกเรื่องมันก็ว่างมันก็จะอยู่กับว่างว่างตรงนี้ถ้าเราเดินมรรคอยู่ขณะที่มันว่างเนี่ย เราจะแทบอุทานในใจเลยโอ้โหนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเป็นอย่างนี้ แม้ว่าเราจะนิพพานเดี๋ยวเดียวขณะที่มันไม่อะไรเลย นะ เข้าใจนะทำตรงนี้ไปก่อนไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอยู่ที่ว่างแล้วมันก็จะหลับได้4 ชั่วโมง ขนาดเราเป็นต่อมลูกหมากนะยังหลับได้4 ชั่วโมงแต่พวกนี้อาจจะหลับ8 ชั่วโมงไปเลย 6 ชั่วโมงอะไรคือตื่นมาสดชื่นเลยมันจะไม่ งัวเงีย อะไรแบบเนี้ยคือปกติถ้าเราหลับแบบธรรมดามันหลับไม่ลึกอ่ะ มันจะ อีกนิดเนี่ยอะไรอันนี้ไม่มีอ่ะมันปุ๊บลุกขึ้นมาเลยดูกี่โมงได้เวลาตื่นความงัวเงียไม่มี นะให้ทำนะแล้วส่วน ตอนนี้เราก็จะสังเกตว่า อะไรที่มันผุดกับเราบ่อย ความกังวลเรื่องอะไรก็เรื่องนั้นเราทำไว้ไม่แจ้ง เราก็เข้าไปทำตรงนั้น ทำจน ใจเนี่ยสัมผัสกับทุกอย่างเนี่ย ว่างหมดแล้ว เราค่อยมาสรุปข้อธรรม เข้าใจนะเดินแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการคำอธิบายมากที่ ครูบาอาจารย์สอนไว้เยอะแยะเพื่อเอาไว้ถ่ายทอดไม่ต้องเราตัวเองรอด เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ว่างเอาแค่นอนสบายเอาให้มีความสุขตลอดเวลา ในการนอนความกังวลไม่มีมันก็สุขแล้วเป็นความสุขตลอดเวลาขนาดจิตมันอุทานออกมาเอง โอ้มีความสุขเหลือหลาย สุขถึงบางทีเมื่อ จิตเมื่อตวัดเพราะมันจะตวัดเนี่ยคือไม่ว่างละมันจะตวัดไปเห็นแก่ตัวไงเฮ้ยคุณหนีไปหาที่อยู่เงียบๆเลย <laughs> นะเอาแค่นี้
ค่ะ
นะ ส่วน มีข้อทำอะไรติดจะถามไหม
ยังไม่มี
ยังมีไหมไม่มีเอาแค่นี้ก่อนนะสาธุ